สวัสดีครับสำหรับ การ สอนภาษา PHP นะครับเพื่อเอาไปฝึกด้วยตัวเองนะครับ ในนี้ก็จะมาถึง ในเรื่องของการใช้คำสั่งที่เป็น loop นะครับ ในคำสั่งที่เป็น loop ก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับ ก็ได้แก่ตัวแท็กแรกก็คือตัว while นะครับ แล้วก็ do while for for each break กับ continue นะครับ ก็จะมาดูโครงสร้างของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็จะ ลองแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับว่าแต่ละแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โครงสร้างของตัว while นะครับ ก็จะ เริ่มด้วยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือคำสั่ง while นะครับ คำสั่ง while ตัวนี้ขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ตามด้วย วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ ปีกานะครับ แบบนี้2ส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ ในวงเล็บแรกก็คือเป็นเงื่อนไขนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะดูตัวอย่างนะครับ เราก็ควรจะประกาศค่าตัวแปรขึ้นมาเพื่อใช้ในประกอบการทำตัวอย่างก่อน ก็คือ $x นะครับ มีค่าเท่ากับจำนวนก็คือเลขที่เลข1นะครับ แบบนี้นะครับ1และนี้ y นะครับ แล้วเราก็ วงเล็บตัวนี้เราก็ใส่ด้วยอ้างถึงตัวแปรที่เราประกาศค่าขึ้นมาก็คือ1อย่างนี้นะครับ เป็น x นะครับขอโทษทีนะครับ แล้วก็ใส่เป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ5อย่างนี้นะครับ ลงไปนะครับ ทีนี้เงื่อนไขนะครับ ในภายในเครื่องหมายปีกาก็จะ ใส่ สิ่งที่จะให้ทำนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ ขณะที่ถ้า ตัวแปร x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ1จะให้เกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นเองนะครับ ให้ทำอะไรประมาณนั้น ไอ้คำสั่งที่ว่าให้ทำอะไรก็จะใส่อยู่ในเครื่องหมายปีกานะครับ เครื่องหมายปีกาก็จะ ง่ายที่สุดก็คือให้ทำอะไรก็คือใช้คำสั่งแสดงผลออกมาด้วยคำสั่ง echo นะครับ อาจจะเป็นข้อความนะครับ เป็น string นั่นเองนะครับ ก็บอกว่า จำนวนครับ คือนะครับแบบนี้นะครับ เป็น ตัวแปร x นะครับจำนวนตัวแปร x นะครับ แล้วก็ใส่ แท็กนะครับ เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ enter ลงมานะครับ ก็ใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเป็น ตัวแปร x ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มขึ้นทีละ 1 แบบนี้นะครับ ก็คือบวกบวกนะครับ semicolon ลอง control S save นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็น loop นะครับ loop ชื่อไฟล์นะครับ .php ก็ enter ดูนะครับ เพราะนั้นมันก็จะแสดงข้อมูลที่ตั้งแต่1ถึง5นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้คือคำสั่งแรกนะครับ ก็คือคำสั่ง while นะครับ แบบนี้ ก็เอาไปฝึกเขียนดูนะครับ ฝึกทำดูนะครับ แบบนี้ ถ้าเราเป็นอย่างเช่นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ control เอา 10 ก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ ก็ โอ้เยอะไป 10 Ctrl S save ดู อันนี้ก็จะแซงขึ้นมา 10จำนวนนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูคำสั่ง อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือคำสั่งของตัว while นะครับ ทีนี้ ในตัวต่อมาเราจะใช้คำสั่งจาก while นะครับ เราจะเปลี่ยน จากคำสั่ง while นะครับ เป็น คำสั่ง do นะครับ โครงสร้างมันก็จะคือ do นะครับ แล้วก็ตามด้วย จะไม่ใส่วงเล็บนะครับ จะเป็นเครื่องหมายปีกานะครับ do กับ while นะครับ do กับ while นะครับ เป็นอัน do while นะครับ จะมี2คำสั่งขึ้นมา do อะไรแล้วก็ เงื่อนไขที่ do อะไรตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ คำสั่ง do ก็คือให้คำสั่งเกิดอ่าน echo ขึ้นมานะครับ echo จำนวน คือ แปร x นะครับ br tag ก็คือต่อแถวไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ บวกขึ้นทีละ1นะครับ บวกขึ้นที1ก็เหมือนเดิมครับ x แล้วก็บวกบวกนะครับ อันนี้คำสั่งดูแล้วก็มาดูคำสั่ง while อีกนะครับ เพิ่มคำสั่ง while ขึ้นมานะครับ ตัวแปร x นะครับ จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 นะครับ แบบนี้ semicolon ปิด ปิดด้วยแท็กภาษา PHP นะครับ Ctrl S ดูนะครับ เรา preview ดูใหม่ อันนี้ก็จำนวนก็จะ ดูก็คือจำนวนก็คือ 1 2 3 4 5 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขก็จะใช้ออกมาทั้ง 2 ตัวนะครับ ตอนแรกมีแค่ while ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราจะมาฝึกใช้ do นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง while เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปเป็นฝึกทำนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะมาดูในตัวคำสั่ง for นะครับ คำสั่ง for เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับคำมีแค่ตัวเดียว ถ้ามีแค่ตัวเดียวเนี่ยนะครับคำสั่ง for ก็ มาดูโครงสร้างการเขียนของมันก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนจาก do ตรงนี้นะครับเป็น for นะครับ for แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวงเล็บแบบนี้ แล้วก็วงเล็บปีกาเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค for อะไรเราก็ for ก็อ้างถึงตัวแปรเดิมก็คือ for ตัวแปร x นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ตัวเลข semicolon นะครับ แล้วก็อ้างถึงซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปร x นะครับ มีค่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวแปร x ตัวเดิมนะครับ เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับเงี้ยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ คำสั่ง for นะครับ เพื่อเป็นการเกี่ยวกับการนับตัวเลขเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไปฝึกดูนะครับ ในตัวนี้สิ่งที่จะให้กระทำก็คือ echo เหมือนเดิมครับ echo แล้วก็ประกาศค่า string ออกมาก็คือจำนวน คือนะครับ แล้วก็อ้างถึงตัวแปร x เหมือนเดิมครับ ตัวแปร x จะอ้าว ทำไม จำนวนคือ บวก จำนวนคือ ตัวแปร x นะครับ แล้วก็ใส่เบรกเข้าไปนะครับ br tag br เข้าไปนะครับ ก็คือแยกบรรทัดนั่นเองนะครับ Semicolon Control S ดูเราลอง refresh ดูนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่ง for นะครับ ก็คือ ค่าตัวแปรก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่0นะครับ แต่ว่าก็จะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็คือค่าสุดท้ายนะครับ แล้วก็เรียงลำดับนั่นเองนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 1 0 1 2 3 10 อันนี้ก็คือการใช้คำสั่ง for นะครับ ก็เอาไปลองฝึกดูนะครับ อาจจะทดสอบเปลี่ยนตัวเลขหรือค่อยๆ ประยุกต์เปลี่ยนเงื่อนไขตามที่เราอยากจะค่อยๆ ฝึกไปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคำสั่ง for each นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ for each นะครับ for each ก็จะเป็น for each นะ for each โครงสร้างของมันก็จะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็จะเป็น ค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ วงเล็บตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ก็มาลองดูนะครับ เราจะประกาศค่าตัวแปรใหม่นะทีนี้เราจะไม่ใช้ตัวแปรเป็นจำนวนแล้วนะครับ for each นะครับ ลองดูใหม่นะครับ เราจะใช้คำสั่งเป็น color นะครับ ตัวแปรสีนะครับ s color color นะครับ แล้วก็ค่าของตัวแปรก็จะมีค่าเท่ากับ เก็บข้อมูลที่เป็น array นะครับ หรือว่าข้อมูลที่มากกว่า 1 ตัวนะครับ array นะครับ แล้วก็วงเล็บว่าข้อมูลที่จะเก็บมากกว่า 1 ตัวก็คืออะไร ก็ double quote เข้าไปก็สีก็อย่างเช่นสี red นะครับ สีแดงนะครับแบบนี้แล้วก็ คั่นด้วยคอมมานะครับ เอาสัก 2 สีก็พอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางก่อนนะครับ แล้วก็ G สีเขียวนะครับ green นะครับ แบบนี้นะครับ สีเขียว เพิ่มอีกเป็นสีที่ 3 นะครับ สีน้ำเงินครับ เพิ่มอีกสัก2สีครับ blue แล้วก็เป็นสี เหลืองนะครับ yellow นะครับ yellow โอเค semicolon ปิดไปนะครับ For each ทีนี้ก็คำสั่งที่จะใช้นะครับ อันนี้คือการประกาศค่าตัวแปรต่อไปก็ for each แล้วก็ตามด้วยวงเล็บตัวนี้นะครับ for each ในวงเล็บตัวนี้ก็คือ จะเป็น For each ก็เป็นค่าที่จะเอามาคำนวณนะครับ มาคิดนะครับ เพราะนั้นก็ for each ก็จะอ้างถึงตัวแปรนั่นเองนะครับ ก็คือตัวแปรสีเนาะ color color หลายสีก็เติม s เข้าไปนะครับ s นะครับ ตัวแปร value นะครับ value นะครับ ทีนี้เราก็จะ each value ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะในส่วนของตัว value ก็จะใช้คำสั่งแสดงผลก็ยังเป็นคำสั่ง echo อยู่เหมือนเดิมครับ พอคำสั่ง echo มาเราก็บอกว่าเป็นอ้างถึงตัวแปร s value นะครับ s value นะครับ แล้วก็เป็นเรียงบรรทัดขึ้นมานะครับ ตามนี้ก็คือ br นะครับ Control Save ดูนะครับ แล้วก็ refresh ดูนะครับ โอเคครับ มันก็จะเรียงค่ามาว่าได้ค่าเป็นสีแดง สีเขียว น้ำเงิน แล้วก็เหลืองนะครับ อันนี้ก็ไปฝึกใช้ตัวคำสั่งในเรื่องของ for each นะครับก็ตามนี้นะครับ ก็คือประกาศค่าตัวแปรออกมา แล้วก็เก็บค่าข้อมูลที่มันเป็น array ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ reference ถึงตัวแปรที่เราอ้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ประกาศค่าสีแต่ละตัวในชุด array ออกมานะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับก็จะมาดูอีกในส่วนของ loop ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงตัวคำสั่งที่จะเป็นเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมาดูนะครับ ก็จะตั้งแต่ทีนี้จะใช้คำสั่ง for นะครับ อันนี้จะย้อนกลับมาทบทวนตัวคำสั่ง for นิดหนึ่งครับ ซึ่งการใช้คำสั่ง for เนี่ยก็จะประกาศค่าตัวแปรด้วยนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอลบออกทั้งหมดก่อนนะครับ ลองดู for นะครับ แล้วก็เป็นวงเล็บนะครับ เงื่อนไขนะครับ for sx ตัวแปร x นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ semicolon นะครับ แล้วก็ sx x นะครับ น้อยกว่า 10 นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ x เพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ ก็คือบวกบวกแบบนี้นะครับ เครื่องหมายปีกกานะครับ enter ลงมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง if เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็คือ if นะครับ แล้วก็วงเล็บเงื่อนไขนะครับ เป็นตัวแปร x นะครับ เท่ากับ 4 กรณีที่มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งเป็นให้หยุดการกระทำนะครับ ก็คือ break นะครับ break อันนี้ก็จะ echo ออกมานะครับ ในที่นี้เป็นจำนวนนะครับ คือตัวแปร x นะครับ แล้วก็เรียงออกมาแต่ละบรรทัดก็คือแท็ก br นะครับ ปิดแบบนี้นะครับ ก็จะนี่คือจะเป็นการเพิ่มนะครับ Ctrl F ดูแล้วก็ Preview ดูนะครับ เพราะนั้นอันนี้คำสั่งที่ออกมาได้ก็คือจำนวนก็คือจะเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 นะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าตัวแปร x เท่ากับ 4 นะครับถ้า s $x ตัวนี้นะครับ เงื่อนไขถ้ามันมีค่าเท่ากับ 4 ให้หยุดการกระทำนะครับ มันก็จะไม่นับต่อนะครับแบบนี้ อันนี้ก็คือโครงสร้างของการใช้คำสั่ง break นะครับนะครับ ก็เอาไปฝึกนะครับ ค่อยๆดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางค่อยๆซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นหรือมือใหม่ที่สนใจการที่จะเรียนรู้ภาษา PHP ด้วยตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปทีละอย่างนะครับ ก็ลองดูอย่างเช่นถ้าตัวนี้บอกว่าเป็นเท่ากับ 7 อย่างนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูนะครับ มันก็จะออกที่ 6 ใช่ไหมครับ เลขสุดท้ายแบบนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ก็ค่อยๆไปศึกษาทำความเข้าใจดูตัว ครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้คำสั่ง continue นะครับ ในคำสั่ง continue นี้ก็จะเรียกคำสั่ง for มาช่วยนะครับ ก็คือเริ่มจากคำสั่ง for แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บตัวนี้นะครับ แล้วเราก็อ้างถึง ระบุนะครับ เงื่อนไขบอกสมมุติว่าเป็น ตัวแปร x นะครับ มีค่าเท่ากับ0นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ x ให้ x นะครับ มีค่าน้อยกว่า 10 นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็บอกว่าให้ตัวแปร x ที่เรากำหนดขึ้นมานี่แหละครับ ค่อยๆทำความเข้าใจทีละส่วนไปนะครับ มีค่าเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยอีกวงเล็บปีกา1นะครับ ที่จะให้เกิดการกระทำอะไรขึ้นมานะครับ อันนี้ใช้คำสั่ง if เข้ามาช่วยนะครับ if นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวแปร x ใช่ไหมครับ if ตัวแปร x นะครับ เท่ากับ4แล้ว นะครับ จะให้เมื่อกี้เราสั่ง break ทีนี้เราจะบอกให้ทำต่อเนื่องนะครับ คือ continue นะครับ เราก็บอกว่า continue นะครับ จากนั้นตัว continue ก็จะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดการ echo นะครับ จำนวนคือนะครับ แล้วก็ตัวแปร x นะครับ แล้วก็ br นะครับ ปิด semicolon นะครับ เราลอง control S ดูนะครับ เพื่อ save แล้วก็ preview ดูนะครับ โอเค อันนี้มีerror ขึ้นใน line 14 นะครับ line 14 น่าจะ ขาดตัว ปีกาอีกหนึ่งอันไหม continue เพิ่มปีกาอีกหนึ่งอันดูนะครับ Ctrl S ดู โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการนับต่อเนื่องนั่นเองครับ มาทบทวนเงื่อนไขเขาบอกว่าในกรณีที่ตัวแปร x เริ่มจาก0นะครับ อยู่ในย่านตั้งแต่0นะครับ แต่ว่าน้อยกว่า 10 นะครับ แบบนี้นะครับ x เพิ่มทีละ1นะครับ เขาบอกว่า ถ้า x มาถึง 4 แล้วนะครับ เมื่อกี้เราให้เบรกใช่ไหมครับ ก็ให้นับต่อนะครับ เมื่อกี้ให้ออกไปเลยให้หยุดนับ แต่เมื่อกี้พอเป็น 4 แล้ว มันก็จะเอาง่ายคือ 0 1 2 3 ก็จะไม่มี 4 ใช่ไหมครับ มันก็จะข้าม 4 ไปนั่นแหละ แบบนี้ก็คือข้ามเลข 4 ไปนะครับ แล้วก็นับต่อไปเป็น 5 6 7 8 อย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะลองเล่นดูตัวนี้ก็เปลี่ยนจากเลข 4 สมมติว่า ไม่เท่ากับ 8 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เซฟไปนะครับ preview ดูก็จะต้องไม่มีเลข 8 ใช่ไหมครับเนี่ยนับมาถึง 7 แล้วก็ 8 แล้วก็ข้ามมา 9 เลยนะครับ อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นมากหรือน้อยกว่าเท่ากับ 18 อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันก็จะยาวมาเรื่อยๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ก็ในเรื่องของการเขียนคำสั่ง loop นะครับ